เปิดตัวถุงซีลรุ่นใหม่สีทอง ที่จะทำให้วัตถุดิบของคุณพรีเมียม สวย ดึงดูดลูกค้า ยกระดับแบรนด์ให้เหนือคู่แข่ง ที่มีราคาถูกที่สุด เพราะเราส่งตรงจากโรงงาน มีให้เลือกหลากหลายไซส์ ถุงซีลสุญญากาศของเราเป็นวัสดุ PE และ PET คุณภาพเยี่ยม มีความหนาตั้งแต่ 170 ไมครอน ทนอุณหภูมิตั้งแต่ติดลบ 30 จนถึง 100 องศา สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ไม่ต้องกังวล มีความทนทานเหนียวไม่กรอบไม่แตกง่าย มั่นใจคุณภาพสินค้ามาตรฐาน food grade ไร้สารก่อมะเร็ง BPA ปลอดภัยต่ออาหารแน่นอนค่ะ สามารถใช้คู่กับเครื่องซีลสุญญากาศที่จะทำให้ถนอมอาหารนานสุดถึง 3 เท่าเลยค่ะ ถุงซีลสุญญากาศจากแบรนด์ SGE คุ้มค่ามีให้เลือกเยอะที่สุด มีให้เลือกทั้งแบบเรียบ แบบลายนูน ลายนูนแบบม้วน ถุงจีบข้าง และบล็อกข้าว และถุงแช่แข็งหรือถุงไนลอน และถุงฟอยล์เก็บความเย็นค่ะ รวมไว้แล้วที่นี่ที่เดียว หากใครสนใจสามารถสั่งซื้อหรือสอบถามได้ที่ Line @SGE Thai หรือ www.sgethai.com ค่ะ บ๊ายบาย